โอ้ยไอ้สิดีห้วยตาข้าดอกลูก
สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ มื้อนี้มาหากินแพนสูงครับ พี่น้อง มาหาทั้งไข่มดแดงครับ อยู่เลาะน้ำสงครามคือเก่าครับ หากินเลาะน้ำสงครามคือเก่านี่ละแต่ว่ามื้อนี้ มาหากินแพนสูงครับแหย่ไข่มดแดงครับ พี่น้อง หั่งมดแดงครับโอ้หลายครับ อยู่น้ำเลาะน้ำสงคราม อันนี้แม่บ้าน คนเลาะฮิมกำลังสิทั้งครับกำลังสิแหย่ครับ พี่น้องพูน กัน มื้อนี้ให้เพิ่นเป็นนางเอกประจำช่องผมได้ มีออกคำผมเองครับ พี่น้อง เพิ่นกำลังสิแหย่พวก หั่งมดแดงก็อยู่สูงสูงครับ
เนี่ยฮะก่อนอู้น บ่เอาห้างนี่นะ
มี หลายหั่งอยู่ครับ 3-4 หั่งครับ
ตั้งรับก่อน
มาหากินแผนสูงครับเมื่อนี้มาทางไข่มดแดงครับ เลาะน้ำสงครามคือเก่าเลยครับอู้หางมดแดง กับล่างทางโอ้ไข่ รูลงอาเลย ไข่ปลายเปลี่ยนมัน ยังเป็นไข่น้อยอยู่ครับ อุ้ย ไข่มดแดงครับ อันนี้เป็นแม่ออกคำคนละหิมเด้อครับเพิ่นกำลังทางไข่มดแดงอยู่นี่ มากับแม่ออกครับมื้อนี้ ให้เพิ่นเป็นผู้ทาง โอ้ยพี่น้องเอ้ยไข่ลูลงอาเลย มีเลย โอ้ย ไข่ปลายเปลี่ยนครับ กำลังสิแย่ห้างมดแดงครับ
โอ้ย
แต่ว่าทางขึ้นมากับทุลักทุเลทุเลขนาดครับพี่น้อง
เข้าบ่ได้
อู้ห้างมดแดงก็อยู่
เนี่ยขนาดโอ้ยพ่อแม่
อุ้ย
นี่เหรอ
เบิ่งดู
นี่เหรอ จัก ไม่เห็น นี่เหรอ
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่โอ้ไข่ ไข่หลายไข่หลายโอ้ย แล้วมันสิเหี่ยเบิด แม่
โอ้ย ครับผู้ดีนะ ไม่ได้ตั้งเลย
โอ้คูลงอาเลยครับ มันบ่เห็นเด้อโทรศัพท์เครื่อง ถ่ายรูปกับบ่อยากค่อยชัดปานใดครับ
โอเคไหมนี่ โอเคหรือวะ
มีสองห้างติดๆกันเลยครับมองนี่ สามห้างห้างหนึ่งทั้งแง่ไปแล้วครับพี่น้อง กับ พอมีอยู่ แต่ไข่มันยังบ่ตรงครับช่วงนี้ฝนซาก็ ตก มื้อนี้ครับ แต่ว่าก็ดีอย่างมันอยู่ใกล้น้ำเนาะกะ มดแดงก็เอาน้ำนี่แหละครับขึ้นไปเลี้ยง ไข่ครับ เนี่ยก็ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มไข่เริ่มใหญ่แล้วครับ
ใหญ่ไปรอบนึงแล้ว
ก็อีกประมาณสัก อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์นี่ก็โอ้ใหญ่เต็มที่ก็สิเป็นแม่เป้งเบิดแหละครับพี่น้อง มี ผู้เพิ่นแย่เพิ่นก็ลุ้นขนาดครับ ลุ้นโอ้ยบ่ถือฮอดกระตาเลยครับพี่น้อง <laughs> คูลงขี้ดินเบิด ผลงานแหย่ไข่มดแดงครับ มีแต่ไข่ปลายเปลี่ยน พี่น้องไข่มันยังบ่ตุ่งอยู่ครับกำลังสร้างตู่อยู่กำลังสร้าง